มาดูบรรยากาศช่วงหยุดยาววันแรงงานแห่งชาติและวันแรงงานสากลนะครับ พอเป็นหยุดยาวปุ๊บก็ทำให้มีหลายคนเนี่ยเดินทางออกท่องเที่ยวนะครับ ไม่รู้เพียงแค่เฉพาะคนไทยที่เดินทางเที่ยวในประเทศเท่านั้น แต่ว่าบรรยากาศที่ด่านชายแดนอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เดินทางข้ามเข้ามาวันละหลายพันคนเลยครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ด่านเบตงนะครับ นักท่องเที่ยวชาวมาเลกว่า สองถึงสามพัน คนต่อวัน เดินทางด้วยรถส่วนตัวแล้วก็รถบัส ผ่านด่านชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอเบตงจังหวัดยะลา หลังจากประเทศมาเลเซียประกาศหยุดยาวต่อเนื่อง สาม วันครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ก็ส่งผลให้บรรยากาศตามย่านการค้าในเมืองเบตง รวมทั้งธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว ทั้งโรงแรมร้านค้าร้านอาหารนักท่องเที่ยวนี่ใช้บริการกันคึกคักทีเดียวนะครับ แล้วก็จับจ่ายซื้อสินค้ามากกว่าช่วงปกตินี่ครับ ถ้าเป็นร้านเด็ดนี่คือต้องต่อคิวกัน อย่างจุดนี้ทะเลหมอกไอเยเวงคนก็ไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกันครับ ทางนายนรินทร์เรืองวงศาอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงบอกว่าช่วงหยุดยาวนี้ส่งผลให้บรรยากาศท่องเที่ยวคึกคักอย่างมาก ก็น่าจะสร้างรายได้หลายล้านบาทนะครับ ไปดูบรรยากาศที่ท่าเทียบเรืออ่าวต้นไทรเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่กันหน่อย นี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ ทั้งคนไทยคนต่างชาติ มาชมความสวยงามของอ่าวมาหยาหมู่เกาะพีพี ล่าสุดพบว่ามีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยวันละกว่า สองถึงสามพัน คน ทั้งแบบเช่าเหมาเรือหัวโทง แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทที่จอดให้บริการบริเวณท่าเรืออ่าวต้นไทร แน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้สร้างรอยยิ้มให้กับคนขับเรือรวมทั้งผู้ประกอบการที่พักร้านอาหาร ก่อนที่หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วง low season ของฝั่งอันดามันแล้วนะครับ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีมีการจัดระเบียบการจราจรทางน้ำบริเวณอ่าวโลซามะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าออกอ่าวมาหยาจุดนี้แหละครับ หลังพบว่ามีเรือเข้ามาเป็นจำนวนมากทำให้การจราจรทางน้ำแน่นขนาด ก็มีการกำหนดเส้นทางเข้าออก รวมทั้งคุมเข้มไม่ให้เรือเนี่ยทิ้งสมอลอยลำ เพราะว่าจะส่งผลต่อทรัพยากรใต้ทะเลได้ ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่คาดว่าปีนี้จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ตามที่มีการตั้งเป้าเอาไว้เลยครับ